ที่พักของเรา น่ารักนะ จะพาไปดูข้างนอก ฝั่งนู้น ทางที่เราไปอาลีชาน ที่จอดรถอยู่ตรงข้ามที่พัก เฮ้ แล้วก็มีเซเว่นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในตอนคืน เข้ามาชื่อว่า Timing House เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน ข้างใน กาแฟที่ซื้อมาตั้งแต่เช้าเอาไว้ดม ก็ไม่ได้กินนะคะ นี่เข้ามาประตูไปดูเข้ามาเจอก่อนเลยต้นแปะก๊วย คิดว่าใช่นะ ใบมันจะเหลืองๆหน่อย แล้วก็นี่ฮะ ยังมองไม่เห็นละสินะ จะเจอสิ่งนี้ ชุชุติดสิ ติดสิ เมื่อกี้ยังติดอยู่เลยนะ นี่ไงโห นี่ฮะ มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วย ก็จะเดินเข้าไป แสงในกล้องนี้ไม่ค่อยชัด มีน้องปลาด้วยนะ นี่ฮะ ฮัลโหล กลับมาแล้ว กลับมาแล้วพวกเธอ ไม่หลับไม่นอน ยังเล่นน้ำกันอยู่อีก ไม่ค่อยชัดเลยนะ ผ่านมือถือมันมืด ก็จะมีห้อง multi purpose ที่ทุกคนสามารถมาใช้ด้วยกันได้ อันนี้เป็นบันไดทางขึ้น เราก็จะมารีวิวแค่ห้อง multi purpose เพราะเราจะมาหาอะไรกินกัน เฮ้อนี่ค่ะ มีอะไรบ้าง มีทีวี มีโต๊ะ มีนั่งกินข้าว ที่วันนี้ไม่แทบไม่ได้กินข้าวเลยเนาะ เพราะอะไร ไม่หิว โตโตโล น้องแมว เดี๋ยวคือพรุ่งนี้เราจะขึ้นน้องแมว น้องแมวตัวนี้เนาะ ไปทาโร่โกะกัน นี่ฮะ ก็ของพวกนี้ใช้ได้ มีน้ำกิน ใช้ได้ น้ำกินได้ ตู้เย็นใช้ร่วมกันได้ ซึ่งเราก็ได้ทิ้งทรัพย์สินของเราไว้ในตู้เย็นอยู่จำนวนนึง เพราะว่ากินไม่ทันเมื่อวานนี้ <laughs> ก็จะมานั่งกินด้วยนะ ได้ไหม ได้ มีคนหิวแล้วหนึ่ง ซื้ออะไรมาวะเรา ซื้อสิ่งนี้มา ซึ่งไม่รู้ว่าจะอร่อยเปล่า ลุ้น แล้วเราก็ได้พักสักที เมื่อเช้าอุ๊ยอันนี้มันกินยังไงฮึ เดี๋ยวเราจะลองกินนี้กันก่อน มันต้อง อย่างนี้เขาบอกอะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ แกะงี้เหรอ อ๋อ นี่มันมีสัญลักษณ์อย่างนี้ บอกให้แกะพลอกแหวกออกมา นี่มันก็จะเจอสัญลักษณ์นี้ แล้วไง แล้วไง แล้วไงเนี่ย แล้วไง แงะเหรอ แงะงี้เหรอ ว้ายขาด เออ ดีว่ะ แบบนี้ไม่ต้องใช้หรอนะ มันบอกว่ามันเป็น brown rice ข้าวสีน้ำตาลน่าจะเป็นอะไรนะ brown rice เรามาทำอะไรกัน นี่ แล้วก็กินอย่างนี้ รสชาติเหมือน มันหวานไปอ่ะ รสชาติเหมือน มัน อ๋อ สายไหม รสชาติเหมือนสายไหมเลย โต๊ะก็มีนี้ด้วยนะ อยู่บนโต๊ะเขาเนี่ย มี นี่แล้วมีคนที่เขามาพักที่นี่ เขาก็ ฮ่า ทาดา มีเมื่อกี้เห็นมีวาดรูปให้ด้วย น่ารักมากเลย อุ้ยดูดิ คือคนที่มาพักที่นี่เขาก็มาเขียนได้ มานั่งห้องนี้ได้ มันไม่กึ่งว่ามันจะเป็นโรงแรม ดูดู นี่น่ารัก อ่านไม่ออก เฮ้ย มีคนไทยด้วยนะ ใครมาพักเนี่ย แสดงตัวหน่อยสิ ชื่อว่า ออฟกุ้ง ออฟกุ้ง สวัสดีค่ะด้วยนะ โตโตโร่นะ น่ารักสุด <laughs> มารุโกะจังก็มา <laughs> น่ารักเนาะ เรา เมื่อเช้าเราตื่น6โมงใช่ไหม กว่าจะทำอะไรก็7โมง แล้วก็ ออก ถอดแว่นไหม ถอดแว่นก่อน เมื่อย เราออกจากที่เนี่ย7โมง เส้นที่ไปเนี่ยเป็นเส้นที่ Google บอกว่าใช้ระยะเวลา มันมี2เส้น Google บอกว่าเส้นนี้ใช้ระยะเวลาน้อย ก่อนมาทำการบ้านมาแล้ว ก็มันก็ใช้เวลาน้อยจริง แต่เหมือนมันจะขึ้นเขา แต่ว่าเนื่องด้วยเมื่อเช้านี้มันก็สว่างดี ก็คิดว่าเมื่อวานนี้ไปขับรอบSunMoonLake มาแล้ว เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไหวว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เมื่อเช้าก็เลยไปเส้นนั้น ไปเส้นที่ใกล้ของ Google ผลปรากฏว่า เป็นไงคะ บรรยายเส้นทาง
โคตรดี ถนนน่ะดี
เฮ้ย ตลอดเส้นทางอะมาเลาะเขา เขาที่แบบเขาเขา แล้วก็ช่วงนี้มันใกล้จับฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม มันก็จะมีดอกสีแบบม่วงๆชมพูชมพูอะบอกไม่ถูก คล้ายๆซากุระแต่น่าจะไม่ใช่อ่ะ คือแบบเต็มสองข้างทางถนนเลย แต่ ช่วงแรกมันก็มีรถขับไปกับเราแหละผ่านไปแหละ มีแบบโดนเรียกเรียกโบกโบกด้วยนะ เหมือนเขามีอะไรก็ไม่รู้โบกโบกจะให้เราไปอีกทาง แล้วเราก็ เออใส่เขา เขาก็เลย เออเออไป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 ทางนี้แหละไปทางนี้แหละอะไรประมาณนี้ ก็คิดว่าแบบเอ้ยหรือว่าทางมันไม่ดีแต่เขาบอกเราไม่รู้เรื่องวะเราก็เลยจะไปเขาก็เลยว่า เอ้ยอยากไปไปเลย <laughs> เส้นนี้อะไรเงี้ยแต่พอไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเว้ยมันก็ไปได้ เส้นทางสวยเนาะใช่ไหม ดอกไม้เต็มเลย แต่ก็แบบ เอ้ย <laughs> เหมือนที่ทางเมื่อวานเลยแต่หนักกว่าเยอะ แรกๆก็มีเพื่อนขับมีส่วนบ้าง แต่พอใกล้ที่จะขึ้นอาลีชานเนี่ย ไม่มีใครมากับเราเลย มีตามหลังมาคันนึง เกาะติดกันมาตลอดทาง แต่แล้วเขาก็หายไป <laughs> เขาก็หายไป แล้วคนที่นั่งข้างก็นอนหลับ ก็ไม่มีคนช่วยดูแมปให้ใช่ไหม ไม่มีคนช่วยดูแมปให้ไม่เป็นไร เพราะมันไม่มีทางให้ไปอื่นแล้วมีทางเดียว ตอนแรกถนนก็2เลนใหญ่ๆ พอใกล้ขึ้นอาลีชานก็เป็น2เลนเล็กๆ ก็ตัดโค้งไปมา เพราะไม่มีใครขับอยู่แล้ว ไม่มีใครสวนมานะ ไปถึงอาลีชาน ปรากฏว่า เขาก็พูดอะไรไม่รู้ปุ๊บ คนที่เขาโบกอ่ะ คุณตำรวจที่เขาโบกอยู่ข้างหน้าอาลีชาน คัด การ์ด 没有การ์ด อะไรสักอย่าง ไม่มีการ์ด ฮะ การ์ดอะไรวะ แล้วเขาก็บอกว่า เลี้ยวเลี้ยว ไปนู่น ไปนู่น ไปจอดนู่น ก็ แล้วก็อ่ะ ฮะ ทำไมอ่ะ ประตูขายตั๋วมันจะถึงอยู่แล้ว อะไรเงี้ย ก็เลย เออ เออ เลี้ยว เลี้ยวตามที่เขาบอกไป ไปจอดอยู่ข้างๆที่ เลยไปประมาณ200เมตรแหละ ไปจอดอยู่ข้างถนนตรงที่แบบมีรถ ทัวร์จอดอยู่ แต่ว่ามันมีคนจอดด้วยแล้วเขาก็ลงเดิน เราก็เลยคิดว่า เออ มันน่าจะประมาณอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน มันน่าจะประมาณอะไรสักอย่าง ก็เดินตามเขาไป <laughs> จอดแล้วก็เดินตามเขาไป ก็ไปซื้อตั๋ว พอดีถามคนขายตั๋ว เขาก็บอกว่า อ๋อ อะไรนะ
ที่จอดเต็ม
ที่จอดเต็มเนาะ อ๋อ ที่จอดเต็ม อ่ะ เต็มก็เต็มก็เดิน ไปถึงออกจากนี่ 7 โมง ออกจาก SunMoonLake 7 โมงไปเส้นนั้นนะ ทำความเร็วได้ไม่มากหรอก เพราะมันเป็นเส้นทางเลาะเขาตลอดเลยอะไรเงี้ย ก็ไปถึงอาลีชานประมาณ 10 โมงใช่ปะ เออ ประมาณ 10 โมง ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงในการขับ ขับให้เร็วกว่านี้ได้ไหม มันก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่บ้านเราอะเนาะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นมามันจะยุ่งยาก เออ ปลอดภัยดีกว่าอะไรอย่างงี้ ก็ไปเที่ยวเที่ยวกันเล่นกัน เออ อาลีชานก็สวยนะ ก็คือวันนี้ทั้งวันยกให้อาลีชานไปเลย ไปนั่งรถไฟไปนู่นนี่นั่นถ่ายรูปเดิน ไปนั่งโง่ๆสูดอากาศ สดชื่นเย็น ถามว่าหนาวไหมวันช่วงอันนี้คือปลายเดือนกุมภาปลายเดือนมกราเนาะ หนาว หนาวแต่แค่นี้ก็อยู่เสื้ออะไรเนี่ยอะไรวะ Uniqlo อะไรวะไม่รู้เพิ่งถอยมา แบบ Heattech อะไรวะ Extra Warm เนี้ยแล้วก็อันนี้ ไป F มาจากไลฟ์ <laughs> 200 เองนะ แต่ก็อุ่นเอาอยู่ใครที่ไปเที่ยวที่นี่เนี่ยมันต้องเดินมันต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะไม่หนาวมากเว้ยเพราะมันต้องเดินแต่เกิดนั่งอยู่เฉยๆหรือหยุดถ่ายรูปนานๆนะมันหนาว ใครที่อยากเที่ยวได้แบบทนๆใช่ไหมก็ถ้ามาช่วงหน้าหนาวของเขาเนี่ยพฤศจิกาธันวามกรากุมภาประมาณเนี้ยก็แต่งตัวมาให้อบอุ่นมันก็จะได้แบบไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไปก่อนมีแรงเที่ยวไปจนจบทริป เราก็จะยังกินอยู่เพราะเราซื้อมามันหวาน ลงมาจากอาลีชานส่วนอาลีชานนั้นเราไปทำอะไรมาบ้าง คนอื่นอาจจะเดินแค่ชั่วโมงเดียวก็ตามรูทเขานะชั่วโมง2ชั่วโมงใครรีบๆใครสปีดมาได้ แต่ว่าเราก็ไม่รีบเพราะเราคิดว่าวันนี้เราจะเที่ยวอาลีชานเราก็ไม่ได้จะไปไหนอีกกว่าจะออกมาจากอาลีชานก็4 โมงเย็นปะ4 โมงเย็นนั่งกินข้าวบนรถข้าวที่เมื่อเช้ามีคนซื้อมา <laughs> มีคนซื้อมาแต่ไม่กินเพราะยัดไม่ลง จุกๆก็จะอ้วก ไอ้คนนั่งข้างมันจะอ้วกนั่นแหละก็กินไอ้ที่มันเหลืออยู่แต่เมื่อเช้านี่แหละแต่ว่าโชคดีที่กินมาก่อนขับลงมาเพราะว่าพอประมาณ4 โมงเย็นกินออกประมาณ5 โมงเนาะ5 โมงเย็นใช่ไหม5 โมงเย็นออกจากอาลีชานแต่มาอีกเส้นหนึ่งเส้นที่ Google บอกว่าระยะทางไกลกว่าแต่เราก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าเราจะกลับเส้นนี้เพราะว่า ตอนเช้าอ่ะมันยังช้าได้ใช่ไหมเผื่อเส้นทางที่เราไปขึ้นเขาอ่ะมันใช้เวลามากกว่าที่ Google บอกอะไรเงี้ย แต่ว่าขากลับคงไม่กลับทางเดิมแล้วเพราะมันเข้าเขา ก็เลยกลับอีกทางนึง อ่ะเราคิดว่าทุกอย่างมันจะราบรื่น <laughs> มันจะราบรื่นเราคิดว่าเรามองว่าเอ้ยจากอาลีชานลงมาทางที่คนชาวบ้านชาวเมืองเขามากันอ่ะ คนที่แบบจากเมืองชัยอะไรมามันไม่น่าจะมันก็น่าจะเขาสักสั้นๆเนาะอะไรเงี้ยมันน่าจะทำทางดีอะไรเงี้ย ปรากฏว่า
ทางดี
ฮะเดี๋ยว confirm เขาหน่อย
ทางดีถนนดี แต่
แต่
ไม่ต่างกันจากขามาเท่าไหร่
เป็นไงงูเลื้อยเลยไหม
จากที่ว่า กินข้าวไม่ลงรอบแรกก็กินไม่ลงต่อไป เพิ่งได้กินข้าว
เพิ่งกินลง เออมันก็เป็นเขาเว้ยมันก็เป็นเขาเหมือนกันมันก็ลงเหมือนเรื่อยๆเรื่อยๆกันเหมือนเดิมแต่ว่า ลงฝั่งเนี้ยมันมีเพื่อนลงเยอะไงแล้วก็คิดว่า
จากที่ ตอนที่พี่บอกว่าขึ้นมาไม่มีเพื่อนขึ้นเขามาขึ้นฝั่งนี้หมด
<laughs> ไม่มีใครมาฝั่งนั้นหรอกมีแต่พวกเราเนี่ยแหละที่มาใช่ปะ
พวกคุณบ้า
ก็คนอื่นเขามาเขามักจะตั้งต้นกันจากอะไรนะไร่ชาเชิงเขาก่อนถึงอาลีชานอะหรือว่าแบบชัยมาจากตัวเมืองชัยยีอะไรเงี้ยเขาก็จะขึ้นทางที่เราลงมาเว้ยขาลงเราก็ลงทางนี้เราคิดแบบ แอบไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกแล้วแหละทุกอย่างมันน่าจะราบรื่น
ทุกอย่างมันน่าจะราบรื่น
เจอเขาไม่แปลกเพราะมาลงจากอาลีชานใช่ไหมมันไม่แปลกใช่ไหมเราเจออะไรอันแรกเราเจออะไรตอนนั้นประมาณ5 โมงกว่าใช่ป่ะอยู่ดีที่เห็นอะที่เราถ่ายแล้วแบบมันมีหมอกอะเออก็แบบยังแซวอยู่เลยว่าใครมาย่างไก่ย่างไก่ สักพักโอ้โหผ่านโรงงานย่างไก่เลย <laughs> เป็นไงเส้นทางเป็นไง โรงงานย่างไก่ตอนแรกก็เขาดีๆอยู่
โอ้มองไม่เห็นเลยเลย
ฝ่าดงหมอกคือทางก็เขาอยู่แล้ว แล้วรถก็เยอะก็ไม่เชิงเยอะมาก
โค้งเยอะ
แต่อีหมอกที่เราเห็นนะตอนเรากำลังจะลงมาก็คือเราฝ่าดงหมอกไปเลยมองไม่เห็นอะไรเลยแบบหลายคันก็จอดข้างๆทางอะไรเงี้ยแต่ก็แบบแล้วฟ้ามันก็เริ่มมืดใช่ไหมมันก็บอกว่า เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะมันต้องไปต่อไม่งั้นอะถ้าเราลงเขาช้ากว่านี้แล้วมันมืดกว่านี้แล้วแถมมีหมอกแบบนี้มันจะลำบากก็เลยค่อยๆแบบคลานมา ก็มีเพื่อนคลานด้วยกันเป็นช่วงๆคลานกระดึบกระดึบมาเห็นระยะจากหน้ารถแค่ประมาณแบบเมตรสองสามเมตรแค่เนี้ยไม่ไกลกว่านี้เลยอะไรเงี้ย คิดว่าแบบเอ้ยหมอกมันมาแป๊บเดียว ไม่ค่ะข้ามหมู่บ้านเลยข้ามเขตเนี่ยคือแบบจากที่คิดว่าเออขากลับอ่ะ มันจะวิ่งลงมาในเส้นที่แบบวิ่งผ่านตัวเมืองใช่ไหมมีทางยกระดับหรืออะไรเงี้ยเราจะสามารถทำความเร็วได้เพื่อที่เราจะแบบ กลับมาถึง SunMoonLake ได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินแต่ เราได้ไปเจอหมอก เจอหมอกค่ะ ก็เลยแบบเสียเวลาอยู่ตรงนั้นนานอยู่เหมือนกันอ่ะค่อยๆคลานลงมาแล้วก็เออมีคนที่แบบลงข้างทางด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาคงแบบไม่เห็นแล้วแต่เหมือนจะเป็น วัยรุ่นอะไรเงี้ย ขับรถลงข้างทางเลยพอหลุดจากหมอกลงมาข้างล่างเหนือจากชั้นหมอกใช่ไหมอันนี้ยอดเขาอาลีชานอันนี้ชั้นหมอกยอดเขาอาลีชานชั้นหมอก อ่ะข้างล่างไม่มีหมอกแล้ว ไม่มีหมอกแล้วก็ยังเป็นเขาอยู่ก็เราก็ลงมาจนถึงแบบ ในส่วนของที่ราบลุ่ม แล้วเราก็ขึ้นไปยัง ทางยกระดับ ทางยกระดับพอขึ้นทางยกระดับเท่านั้นแหละจากแบบขับอยู่4 30 40 60โอ้โหจากนี้เหยียบกันร้อยเลยเหยียบเละเลยแบบทางยกระดับประมาณ8เลนได้รวมกับอีกฝั่งที่มา16เลนได้มั้งเอ้ยไม่ใช่เวอร์วัง 4-5 เลนประมาณนี้แหละมันเป็นแบบมันมีสองฝั่งอะแยกกันอะไอเราไปปวดขาอะขนาดเป็นเกียร์ออโต้เลยสับเกียร์เละเลย เกียร์ D ไม่ได้จริงๆ เกียร์ D ไม่ได้จริงๆ เกียร์ D เฉยๆไม่ได้จริงๆ เบรกไหม้แน่นอน สับเกียร์เละเลยแบบว่ากว่าจะลงมาถึงข้างล่างได้ พอไปขึ้นทางต่างระดับเท่านั้นแหละ โอ้โห เหยียบกันมิดเลย ป้ายมันระบุว่าเท่าไหร่นะ ความเร็วเท่าไหร่นะ 110
110
110แต่ว่าเราปวดขาอยู่แค่80 90แรกๆก็80 90ทุกคนก็ดูเหมือนเราไม่ได้อยู่ในทางต่างระดับเดียวกันกับเขาทุกคนเหมือนวาร์ปมาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบขับไปขับมาตามกฎจราจรเขาอ่ะได้ไม่เกิน110ตอนแรกก็ว่าทำไมทุกคนขับเร็วหุย110ขับเร็วกันจังเลยอะไรเงี้ยทางยกระดับ พอเรา110บ้าง <laughs> ก็ไม่ทันอยู่ดีขับกันเท่าไหร่วะ มีบางช่วงที่แบบ120อะไรเงี้ยก็ไม่ทันอยู่ดีขับกันเท่าไหร่วะวันวันนึงแจกใบสั่งกันเท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหแล้วรถแบบเยอะมากแต่แบบทุกคันแบบฟิวฟิวฟิวอย่างเงี้ยปรากฏว่ามาถึงก็กลับว่าแบบเฮ้ยนี่แหละเราจะกลับให้ไวเราจะทำความเร็วและนี่อ้อมอ้อมตรงอ้อมเข้าเมืองมาแล้วค่อยมาขึ้นเขาอีกตรง SunMoonLake แต่ ใครตัวปัญหา
ทุกคนรู้ศักดินาของ Google ดี อยากไปทางปกติของชาวบ้านไม่ได้
ขามาก็ทีนึงละ
ชอบพาไปทางที่ชาวบ้านเขาไม่ไปกัน อยากจะโทรหาพี่แจ็คว่า พี่แจ็คคะตอนนี้อยู่ที่สถานที่จริง เงียบมากมืดมากไม่มีรถสักคันสวนมาเลย
ทางลูกรังมากค่ะ
เฮ้ยทางลูกรังเขากับไทยต่างกันนะ
เออเออเออ
ของเขายังดีกว่าของไทยเยอะ มีป้ายบอกอะไรชัดเจนเพียงแต่
หลอนมากเลยอะ
ไม่ต้องมาหรอกทางเนี้ย
คือ Google อ่ะมันก็จะต้องหาทางที่แบบว่า shortcut ที่สุดใช่ไหมให้กับเราใช่ไหมแต่มันไม่เคยถามเราเลยนะว่าแบบ shortcut ของเราอ่ะเรารับได้ที่แบบสภาพไหนหมายถึงว่าทางอ่ะสภาพไหนมันพามาทางไม่มีคนขับมาเลยแล้วก็แบบเป็นลูกรังฝุ่นๆเหมือนทางที่แบบ เขากำลังสร้างยังก่อสร้างสร้างไม่เสร็จมีไฟแบบไฟให้ระวังติดเต็มไปหมดแล้วเราก็ขับกันแล้วอยู่ดีก็มีคนพูดว่าพี่แจ็คคะ มันใช่เวลา มันใช่เวลาที่เราจะพูดไหมว่าพี่แจ็คคะ มันไม่ใช่เวลาเว้ย
ประสบการณ์หลอนจากต่างแดน
เออ ก็คือหนึ่งวันพันเหตุการณ์อะไรนะ ยิ่งไปเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์ถูกไหม <laughs> ตั้งแต่เจออะไร
ประสบการณ์ขนหัวลุก
เจออะไร โค้งเหมือนโค้งอกแตก <laughs> แล้วก็มาเจออะไรนะ หมอกหมอกสถานฟ้า <laughs> เหมือนแบบจะทะลุไปเมืองลับแล จากนั้นก็มาเจออะไรนะ tollway high speed สุดท้ายแล้วก็มาแบบเต่าคลานอยู่ใน ถนนลึกลับสายหนึ่งที่ไม่มีไฟ ต้องอาศัยไฟสูงจากหน้ารถแล้วก็เป็นทางลูกรังอี Google ขามา Google อะคือแบบขามาจากอะไรนะ ขาที่จะมา SunMoonLake อะวันแรกอะมันเอาเลยมันเอาเลยเนี่ย วันนี้มันก็เอาอีก วันแรกมันพาไปทางที่เล็กมากแล้วรถสวนกันไม่ได้
ต้องถอย
ต้องถอยอะ รถสองคันมาเจอกันอะเราอะต้องเป็นคนถอยอะ ถอยไปในแบบเล็กมากอะจนงงว่าเอ๊ะเราแบบ เกิ้ลมึงคือเส้นนี้มันสวนทางกันได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พอขับไปขับมาก็อ๋อมันสวนทางกันได้แต่ว่ามีเลนเดียวนะเลนเดียวที่ขนาดพอดีกับรถเพื่อ <laughs> แล้ววันนี้มันก็เอาอีกมันพาเราไปสงสัยมันอยากให้เราโทรไปหาพี่แจ็ค <sighs> หลอนชะมัด อ่ะพอหลุดจากพี่แจ็คมาอาลีชานปรากฏว่ามันพามาทางเส้นที่แบบเส้นที่เรามาเมื่อเช้าเส้นที่เราไปอาลีชานเมื่อเช้าอ่ะเออแต่ตอนเช้ามันมีเพื่อนไปเยอะไงตอนออกจาก SunMoonLake นะมันมีแบบรถใช้ถนนเส้นเนี่ยเยอะแต่ขากลับมันไม่มีเลยมันไม่มีไฟด้วยแล้วมันก็ไม่มีใครด้วย ก็เลยแบบเอาให้สุดเอาให้สุดวันเนี้ยเอาให้สุดเดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็นั่งรถตุดบานเลยเพราะว่าเราจะตื่นเช้าแล้วเราจะไปทาโรโกะกัน สรุปเรามานอน SunMoonLake เพื่ออะไรเนี่ย เรามานอน SunMoonLake เพื่ออะไร
เพื่อนอนไงนอนเฉยๆ
เออ
พนักงานยังถามเลย
เราเล่าความสตันของ
พนักงานเตรียมโบรชัวร์ไว้เที่ยวในพื้นที่แล้วพี่เราไปช็อต feel เขาอ๋อพรุ่งนี้ไปอานิชาเขาก็ฮะ
ไม่เที่ยว SunMoonLake เหรอคะ
เออแล้วมานอนนี่ทำไม
เออไปอาลีชานค่ะ
เขาเตรียมโบรชัวร์เลยกำลังจะกางโบรชัวร์ให้แบบว่ามีอะไรเที่ยวบ้างอ๋อ tomorrow go อานิชานแต่เช้าเลย
เออ
เขาก็มองหน้า
แต่เราพัก2 คืนนะ
ไปทำไม
เออ
มานอนนี่ทำไมดีวะ นอนทำไม
แต่วันแรกอ่ะเราก็ไปเที่ยวมารอบทะเลสาบแล้วนะเพราะว่าเราขับรถไปกินข้าวที่อีเทา แล้วเราก็ขับกลับอีกทางหนึ่งโดยความไม่รู้ว่านั่นคือรอบทะเลสาบเรียบร้อย
อืม
ถือว่าเที่ยวปะ
กูบอกแล้ว
<laughs> ชอบ <laughs> ได้แกล้งน้องชอบเออวันนี้ก็กะว่าเออเดี๋ยวเรากลับเร็วกลับมาถึงนี่ไปนั่งกินข้าวริมทะเลสาบกัน
นั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้น นั่งกินข้าวในห้องครัว
ต้องโทษไอ้ Google นะมันพาไปทางอะไรอ่ะ อ่ะแล้วก็บอกเขาว่าเอ้ยนี่เราจองมา2 วัน จองมานอน2 วันเขาบอกอ้าวเหรอเขาบอกว่าเออใช่ตอนแรกเราจองที่เนี่ยคืนวันที่29แล้วก็ตัดสินใจว่าคืนแรกจะไปอาลีชานกำลังคิดว่าจะไปนอนชายงีดีไหมหรือนอนอะไรอะไร่ชาอะไรที่เขาแบบอยู่ใกล้ๆอะแต่ก็เปลี่ยนใจก็เลยตัดสินใจจองที่นี่2 คืนแต่ว่าจองแยกกัน คืนแรกช็อต feel เขาไปแล้ว พอเขาถามว่าเอานอน2คืน ถ้างั้นกลับจากอาลีชานมาค้างแล้วเช้าวันต่อไปเที่ยว SunMoonLake เขาก็เตรียมโบรชัวร์มาให้ แล้วเราก็บอกเขาว่า
อ๋อไปฮารุ
ไปทาโรโกะจ้า เขาก็แบบฮะ
มานอนนี่ทำไม
อะไรนะ
มึงมานอนนี่เนี่ยมันทำไมในใจเขาน่าจะแค่นี้ละ อืม
มานอนที่นี่แต่ว่าไม่ได้เที่ยว SunMoonLake เลย มันเหมือนแบบเหมือนที่นอนที่แบบนอนสบายอ่ะบรรยากาศดีอะไรเงี้ย อยู่กึ่งกลางระหว่างอาลีชาและเส้นทางไปทาโรโกะ แล้วก็มีไร่ฉิงจิ้งด้วยนะ แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่แน่ใจ ขอดูเส้นทางก่อนว่าจะแวะ ไร่ฉิงจิ้ง อะไรนะ ฉิงจิ้งฟาร์มแกะอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าพรุ่งเนี้ย ใน Google น่ะ ไปทาโรโกะกัน แต่พรุ่งนี้ใน Google น่ะมันบอกว่า ประมาณเส้นทางบอกว่า5ชั่วโมง แต่เราคิดว่ามันเกิน5ชั่วโมงอยู่แล้ว เพราะว่าจากที่เหมือนจะมีใครที่เคยขับไปซะเนี่ยบอกว่าเอาเข้าจริงอะ8ชั่วโมง ขับข้ามไปจนถึงหัวเหลียนอะ แล้วก็จากที่เราได้ขับเมื่อวานรอบ SunMoonLake แล้ววันนี้ขับขึ้นอาลีชานไปกลับผ่านเขา เรารู้สึกว่ามันใช้เวลามากกว่าที่คิด เผื่อติดหมอก เผื่อนู่นนี่นั่นอีก คิดว่า5ชั่วโมงอะ น่าจะเป็นแบบมินิมัมแบบเหาะไปอะไรเงี้ย มันน่าจะใช้เวลานานกว่านี้อยู่แล้ว ยิ่งถ้าสภาพอากาศไม่เปิดยิ่งต้องขับให้ระวังใช่ไหม ฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบเที่ยวแบบชมเขาไประหว่างทางชมไปให้อิ่มเลย พรุ่งนี้ขอตั้งชื่อเส้นทางว่าทริปอิ่มเขากับเราสองคน <laughs> เดี๋ยวกินให้อิ่มนะวันนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินไม่ลงอีก <laughs> มีอะไรอยากจะบอก อ๋อ ปลั๊กไฟ ลืมเอาที่ชาร์จ ที่หัวชาร์จ สายกล้องอะหัวชาร์จแบตเตอรี่กล้องเป็นจุกๆกลมๆอะมันไม่มีแล้วที่เซเว่นก็ไม่มีอะแดปเตอร์ขายด้วย แต่เห็นว่าคนที่เขาดูแลที่เนี่ยเขามีเดี๋ยวเขาจะเอามาให้เขาดูแลดีนะมาพักที่นี่กันนะ สวยด้วย แล้วก็ สวยอะเนาะ แล้วก็ชิลๆด้วย ไม่แบบทางการมากเกินไป ไม่แบบไม่เมาแล้ว พรุ่งนี้เดี๋ยวตื่นแต่เช้า ออกเวลาเดิมมั้ง7โมง เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองนับเวลาดูนะ ว่า7ชั่วโมงจาก SunMoonLake ไปถึงหัวเหลียนใช้เวลา เท่าไหร่ ผมบอกว่า สำหรับวันนี้ ไปละ หาอะไรกินแล้วก็จะนอน สำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้ บอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งวันที่สุดแสนประทับใจ เส้นทางที่เต็มไปด้วยความกังวล ความอยากรู้อยากเห็น ความสนุกสนาน ความไม่คาดหวัง ความเกินคาดหวัง และความประทับใจ ที่คิดว่า ไม่อาจลืมได้ในทริปนี้